ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แพ้วปวโรวัดรางหมันสำหรับวันนี้ผมคิงบ้านพลเมืองดี มีวัตถุมงคลนะครับมาให้ชมมาให้ศึกษานะครับมาให้บูชานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับเพิ่งจะว่างนะครับช่วงนี้ก็ ช่วงเปิดเรียนใหม่นะครับงานก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนิดหน่อยนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับก็มีเวลามีว่างนะครับมาไลฟ์นะครับให้พี่ๆนะครับได้ชมนะครับวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่นะครับวันนี้มานำเสนอรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นล่าสุดนะครับคงกระพัน100 ปีนะครับหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ100 ปีนะครับก็จะครบรอบวันเกิดหลวงปู่นะครับในวันที่7นะครับพฤศจิกายนนะครับอีกเพียง2วันเท่านั้นนะครับนี่ก็จะครบนะครับวันนี้นะครับก็ได้นำมาแบ่งให้พี่ๆนะครับได้บูชากันนะครับมาชมกันนะครับ เอาเนื้อล่างก่อนแล้วกันนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ จะสร้าง 10,000 เหรียญนะครับ ผิวสวยใสนะครับนี่ พระราช มงคลวชิราคมนะครับนี่วัดรางมันนครปฐม นี่ครับพิมพ์ค่อนข้างสวยงามนะครับ100 ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนี่ครับจะมีเกจิ มี หลวงปู่หลวงพ่อท่านใดนะครับจะมีอายุถึง100 ปีนะครับก็ที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับนี่ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ นี่ครับหลวงปู่ของเรานะครับนี่ เสกวัตถุมงคลได้ศักดิ์สิทธิ์ได้เข้มขลังนะครับนี่สวยงามนะครับ ไม่มีคราบสวยใสเลยนะครับ มีทั้งหมดประมาณ7เหรียญนะครับเหรียญละ750 บาทนะครับต่อไปเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ วันนี้ผมนำมาให้ชมทั้งหมด5เหรียญนะครับ เหรียญที่1นะครับมาดูเลข number กันเลข824ครับนี่ สวยงามเข้มขลังจำนวนการสร้างน้อยที่สุดนะครับนวะโลหะ นี่ครับสวยงามนะครับนี่ ต่อไปเหรียญที่2ครับ เหรียญที่2เลข384ครับนี่ เปิดในราคา 2,550 บาทนะครับท่านใดเห็นก่อนนะครับสามารถเลือกเบอร์ได้นะครับเลข number นะครับท่านใดชอบนะครับนี่8384ครับ ราคาเท่ากันหมดนะครับ นี่เนื้อนวะโลหะ4710ครับนี่จมูกเต็มสวยงามนะครับผิวดีนะครับผิวพรรณสวยนะครับนี่ 2,550 บาทครับ เหรียญที่4มาชมเหรียญที่4กันครับเลข330ครับนี่330นะครับนี่ เนื้อนวะโลหะ นี่ครับ เหรียญสุดท้ายครับ มาชมเหรียญสุดท้ายกัน เหรียญสุดท้ายเลข1558ครับ นี่ครับพี่ท่านใดเห็นท่านใดชอบนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับหรืออยากขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับก็สามารถขอได้เลยนะครับอันนี้เป็นให้ดูเพียงสั้นๆนะครับเพราะว่ามีวัตถุมงคลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ต่อไปนะครับ มาชม เนื้อเงินกันบ้างนะครับวันนี้นำมาทั้งหมด13เหรียญนะครับนี่ ชมครับเหรียญแรก นี่ครับเลข1197นี่ครับ นี่ครับสวยงามนะครับผิวสวยนะครับนี่ ไม่มี จุดคราบฝ้านะครับนี่1197เปิดแบ่งบูชาให้พี่ทุกท่านนะครับนี่เนื่องจากจะครบ รอบวันเกิดหลวงปู่100 ปีนะครับแบ่งในราคาจองวัดเลยนะครับเหรียญละ 3,500 บาทนะครับขอค่าส่ง50 บาทนะครับนี่ 3,550 บาทสามารถเลือกเบอร์ได้นะครับ สวยทุกเหรียญนะครับหรือพี่จะขอดู ภาพเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็มีเลข เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยนะครับถ้าหยิบมาให้ชมน่าจะเยอะมันใช้เวลาเยอะนะครับเลข18188นี่ครับก็ถือว่าสวยนะครับนี่18188นี่ครับ18188แล้วก็18119นี่ครับ นี่ความสวยนะครับของเหรียญรุ่นนี้ นี่ครับสวยหน้าสวยหลังเลยนะครับ หรือจะเป็นเลข number 18191นี่ครับ จะเป็น ท่านใดชอบนะครับนี่ครับก็เลือกเลขได้นะครับ18199นะครับเลขมงคลเลขรวยนะครับเลข8เลข9นะครับนี่เลขเบิ้ล9เลย18199นะครับ นี่ยังแบ่งปันราคา จองวัดนะครับนี่ เลขค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็นำเสนออีก18 18181ครับนี่ สวยๆเลยครับ ต่อไป ก็มีเลข2410 18155 1143 1197แล้วก็2474ครับนี่ มี1174นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชอบเลขไหนนะครับก็ ทัก มาขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญยันสวน99นะครับนี่ เหรียญที่ ราคาแพงที่สุดในรุ่น99ปีนะครับนี่เลข number 3310ครับ ขออภัยครับ3301ครับนี่เปิดในราคา 2,500 บาทนะครับนี่เลี่ยมพร้อมใช้นะครับและอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นเนื้อละวะโลหะเช่นกันนะครับจำนวนการสร้างจะน้อยที่สุดนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับเนื้อนวะ เลข34ครับเลข2หลัก หาค่อนข้างที่จะยากนะครับเลข2หลักมีแค่เลข10ถึง99เท่านั้นนะครับนี่ครับสวยคมชัดนะครับนี่ ให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ99 ปีเหรียญนี้เปิดในราคา 3,050 บาทครับ นี่เลข2หลักหายากที่สุดนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญเสาห้านะครับนี่ สุดยอดวัตถุมงคลวัดรางหมันนะครับนี่ ติด1 ใน 5นะครับ วัตถุ มงคลยอดนิยมนะครับ ผ่านพิธีปลุกเสก วันที่ 5 เดือน 5 2555 นะครับนี่ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ ไม่สูงขึ้นหรือไม่ต่ำลงนะครับนี่เพราะว่าติด top นะครับ top 5นะครับ top 5นะครับ เปิดในราคา 4,050 บาทครับมีทั้งหมด4เหรียญครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ผิวก็จะ แดงๆประมาณนี้ครับนี่ราคาเดียวกันนะครับ 4,050 บาทท่านใดอยากได้ก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ไม่ได้ส่องให้ดูนะครับ เนื่องจาก ใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็มี รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่สร้าง 3,999 เหรียญนะครับเนื้อนวโลหะเลข number 1030 ครับ เปิดในราคา 2,600 บาทนะครับนี่ นวโลหะนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ต่อไปยันสวน99นะครับเนื้อทองแดง มีเพียง2เหรียญนะครับนี่เหรียญละ750 บาทครับ นี่ยันสวน99เช่าแล้วชนะเลยครับวลีเด็ดต่อไปเป็นอายุยืนครับนี่เพชรกับอายุยืนคนจนกลับมารวยคนซวยกลับมาเฮง นี่ครับผิวสวยๆครับเหรียญละ 1,050 บาทครับนี่ผิวแดงๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นใบขี้เหล็กนะครับ ใบขี้เหล็กมีทั้งหมด3ใบครับ ใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กนะครับเปิดในราคา 2,050 บาทครับนี่ครับสามารถเลือกได้นะครับนี่ มีทั้งหมด3เหรียญครับ เหรียญตรงกลางนะครับผิวจะแดงที่สุดนะครับนี่ครับ เหรียญตรงกลางผิวจะแดงที่สุดครับ 2,050 บาทนะครับ ต่อไป เป็นเหรียญ นี่ครับ เจ้าสัวครับนี่ทรงเสมาสวยงามครับ ไม่มีคราบเลยนะครับนี่วัตถุประสงค์การสร้างนี่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ นำไปสร้างนะครับโรงพยาบาลกำแพงแสนนะครับซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นะครับเหรียญละ750 บาทครับเจ้าสัว ต่อไปเป็นเหรียญเราสู้ครับนี่ ส่งลงใต้นะครับนี่ เหรียญละ700 บาทครับเราสู้ นี่ครับ เราสู้ แล้วก็ ต่อไปเป็นรุ่นยันสวน99เนื้อเงินนะครับนี่ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับอันนี้คือเลข number นะครับ40 3436แล้วก็457 417ครับนี่ ครับ เป็นเลข3หลักทั้งหมดเลยนะครับนี่ เลข3หลักเหรียญยันสวน99นะครับราคาตอนนี้ก็ยัง จับต้องได้นะครับราคาไม่แพงมากนะครับตามสภาพ เศรษฐกิจนะครับเหรียญละ 4,000 บาทนะครับส่งให้ฟรีนะครับนี่ท่านใดอยากได้ภาพเพิ่มเติมก็ทักมาได้นะครับสำหรับผมนะครับก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่ นะครับมาให้ชมให้ศึกษาให้บูชานะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ห่างหายไปนานกับการไลฟ์นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นพระที่ผมใช้นะครับนี่ที่เลี่ยมเก็บไว้นะครับ นี่ครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับช่องทางที่1นะครับ Facebook ชื่อคิงบ้านพลเมืองดีนะครับช่องทางที่2นะครับ เบอร์ LINE นะครับ0999213686และเบอร์โทรศัพท์0999213686พี่ๆสามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ